เฮ้ย วิชา เอส ยู พวกมึงเก็บฝากันยังวะ
ขายเก็บคนละเท่าไหร่วะ คนละร้อย
น่าจะ
เออ กูจำได้คนละร้อยกูเก็บได้แล้วสามสิบอะพวกมึงอะเก็บกันได้ยัง
เออวะใช่
เออ ยังไม่ครบเลยแม่งต้องส่งแล้วเนี่ย
เออเซ็งว่ะใกล้ใกล้ใกล้ deadline แล้วด้วยเอ้ยคืนนี้ไปเก็บปะล่ะประมาณสองทุ่มสามทุ่ม
เออ เออ ตรงนั้น
ได้สามทุ่มแล้วกัน
ได้
ตรงนั้นกูเห็นเขาเก็บขวดแต่เขาไม่ได้แยกฝาเราก็น่าจะขอเขาได้นะ
ได้มัน ใช่เราก็ไปเราไปแยกฝาก็ได้มูลค่าคนละเอ็มด้วย
เออ เราเหลือไม่ไม่กี่ เราเหลือไม่กี่ฝานะนี่
ได้เพื่อน
เออ
ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ข้างตึกวิทย์วะแล้วก็
ลงลงอาหารแล้วกัน
ไปเก็บไปเดินเดินเก็บแถวๆโรงอาหารหน่อย
เออ ได้ได้
โอเคป่ะเพื่อน
คืนนี้แล้วกันเออคืนนี้
โอเคคืนนี้สามทุ่มนะ
สามทุ่ม
เจอกันเพื่อนสามทุ่ม
เออเจอกันเจอกัน
มาแล้ว เฮ้ยเพื่อน วันนี้ไม่ได้เอาฝามาเปล่าวะ
เฮ้ยเอามา
วันที่ให้มึงเก็บอ่ะ
เอามาตลอดเลยเนี่ยเอ้ย
เออ นี่ห้องโอ้โหฝา
จากห้องจากห้อง
จากห้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เออมันหลายขวดไงปกติแยกแต่ขวดไม่ได้แยกฝา
อ๋อ ปกติโอเคเพื่อน
เอ้ยแล้วเอาไปทำอะไรวะเนี่ย
อันนี้เหมือนว่าจะเอาเอาไปบริจาคที่คณะวิทย์นะเขาเหมือนเขาจะไปปั๊มเหมือนเป็นพวกผลิตภัณฑ์อะไรทุกอย่างเหมือนพวกแบบ โภชนาการอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อืมพวกแปรรูปผลิตภัณฑ์แปรรูปอะครับ
อ๋อโอเคงั้น
เออแต่ขอบใจเว้ยที่แม่งได้เยอะเลยเนี่ยถือว่าเป็น
เออ เออเนี่ยมันเป็นขยะอยู่ในห้องเนี่ย
เออถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการบริจาคแล้วกันคิดง่ายๆเป็นส่วนหนึ่งการบริจาคอย่างน้อยก็เอาไปให้คนอื่นสร้างรายได้ได้สร้าง
เออได้ได้ โอเค
เป็นเพิ่มมูลค่าโอเคไหมเพื่อน
โอเคโอเคมีอีกเยอะเลยขยะมันเป็นขยะปกติแยกทิ้งอย่างเดียว
โอเคครับ เออใช่ ปกติเขาไม่เก็บหรอกเขาก็ทิ้งกันใช่ไหมเราก็เก็บเอาไปทำอย่างอื่นได้ไงโอเคโอเคขอบใจมากเพื่อน
ใช่ใช่ โอเคโอเคเจอกัน
เจอกันเพื่อนเจอกัน